สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจตรงติ๊บหัวหน้าโครงการวิจัยการจัดการความรู้ การใช้โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับความร้อนเสริมจากเหง้ามันสำปะหลัง วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนบ้านนาอิน เราจะมาทำกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยี ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ จากความร้อนเสริมจากเหง้ามันสำปะหลังกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากวิสาหกิจชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ โดยที่มีพ่อแม่พี่น้องมาจากหลายตำบลด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง ABT Innovation เพื่อนกันนวัตชุมชน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ โดยที่เราจะมีส่วนของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการใช้เตาเผาถ่านไบโอชานะครับ ที่ให้ความร้อนจากตัวเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งตัวเชื้อเพลิงที่เรานำมาใช้เราจะใช้เป็นเหง้ามันสำปะหลังนะครับ ที่มีมากอยู่ในพื้นที่ ตำบลนาอินนะครับ ซึ่งตัวความร้อนที่ได้จากการเผานี้นะครับ เราจะนำไปส่งผ่าน อุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ แล้วก็ทำการดึงความร้อนเข้ามาที่ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เพื่อใช้เป็นพลังงานความร้อนเสริมต่อไปครับ ในส่วนของชุมชนนะครับ ทางชุมชนก็ได้มีการ ยอมรับนวัตกรรมนี้นะครับ โดยที่จะนำไปใช้ในการอบ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ตัวอย่างเช่นตะไคร้สับนะครับ ที่จะทำการอบแห้งและก็ส่งขายเป็นอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปนะครับ รวมไปถึงการอบ ตัวปุ๋ยที่ทำการผลิตจากในพื้นที่ชุมชนเช่นเดียวกันครับ โดยในการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมอบรมจาก หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ ก็คือตำบลนาอินนะครับ ที่เป็นพื้นที่หลักของเรานะครับ ตำบลท่ามะเฟืองนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ กลุ่มเกษตรกรจากทองแสงขันนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างนายางนะครับ โดยที่ในการอบรมครั้งนี้ครับ ก็มีผู้สนใจเป็นอย่างมากครับ แล้วก็มีได้มีกิจกรรมที่ร่วมทำด้วยกันนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งทุนนะครับ จากสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ วช นะครับ ที่ให้งบประมาณในการสนับสนุนการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียง บ้านนาอินนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็เป็น ผู้ประสานงานในเครือข่ายต่างๆ ให้พี่น้องที่มีความต้องการในหลายพื้นที่เนี่ยมาร่วม ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยกันนะครับหวังว่าการทำวิจัยครั้งนี้นะครับ จะทำให้ ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปขยายผลเพื่อใช้ใน ทางการเกษตรต่อไปในอนาคตได้ครับครับ ขอบคุณครับ